ไม่มีศัตรูและมิตรที่ถาวร เราก็นึกว่ามันเป็นคำน้ำเน่าที่เขาเอามาแซวมาแซะนักการเมืองกันเป็นธรรมดา แต่จริงๆแล้วเนี่ยแม่งซับซ้อนยิ่งกว่าที่เราเคยคิดทำไมบางพรรคมันถึงจับมือกันได้ ในขณะที่เป็นศัตรูกันมานาน เป็นศัตรูกันเฉพาะพรรคการเมืองก็ยังพอว่า มาบอกประชาชนว่าไอ้พรรคนู้นโกงชาติไอ้พรรคเนี้ยมันเป็นเผด็จการ ประชาชนที่ศรัทธาพรรคนั้นก็เชื่อตามไปหมดเลยทุกคำพูดของพรรคการเมืองของนักการเมือง 20 ปีที่ทะเลาะกัน แบ่งฝักแบ่งฝ่าย ตอนนี้แม่งบอกว่าประเทศต้องไปต่อ พวกเขาต้องจูบปากกัน เอาลิ้นมาละลัวพันกัน แล้วประชาชนน่ะที่ตกทุกข์ได้ยากมีความแตกแยกกันมา 20 ปี แม่งเอ้ยถ้ามึงจะไปต่อมึงไม่ไปต่อตั้งแต่ตอนนั้นเลยวะ มึงให้พวกกูทะเลาะกันทำไม แล้ววันนี้เราเปิดเผยเบื้องหลัง ว่าไอ้พวกเนี้ยมันทำระยำตำบอลอะไรกับประชาชนบ้าง ไอ้พรรคการเมืองที่เอาแต่อำนาจหลอกลวงประชาชนมาตลอดทั้งสองฝ่ายเลย ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา การเมืองไทยได้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ พรรคเพื่อไทยได้ตัดสินใจเคลียร์พรรคพลังประชารัฐออกจากพรรคร่วมรัฐบาล ในขณะที่พรรคประชาธิปัตย์ได้ถูกเทียบเชิญขึ้นมาแทนในการร่วมรัฐบาลครั้งนี้ พรรคเพื่อไทยอ้างว่าพลเอกประวิตรหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐทำตัวเป็นปฏิปักษ์กับพรรคเพื่อไทยโดยการไม่มาโหวตเศรษฐาเป็นนายกแล้วก็ไม่มาโหวตอุ๊งอิ๊งเป็นนายก ถึง2ครั้ง แล้วที่นำซ้ำก็คือให้ 40 สวสายของพลเอกประวิตรเนี่ยมายื่นศาลรัฐธรรมนูญถอดถอนคุณเศรษฐา แบบนี้ ผิด ประเพณีของคนที่ร่วมรัฐบาลเดี๋ยว รู้ได้ไงว่า 40 สวเป็นของพลเอกประวิตรถ้าเกิดเชื่อว่าตรงเนี้ยคือสายสวของพลเอกประวิตร ก็ต้องมีความเชื่อว่าสวที่มาโหวตให้กับเศรษฐาเนี่ย100 กว่าคนนั่นน่ะ150 กว่าคนแสดงว่าคนพวกนั้นก็คือ มีการดีลกันกับพวกคุณเอาไว้สิเพราะว่ามันคือเผด็จการฝ่ายตรงข้ามแต่มารวมตัวกันได้เชื่อตรงนี้ก็ต้องเชื่อตรงนั้น อ้าวตรรกะแบบนี้แสดงว่าหลอกประชาชนตั้งแต่เริ่มสิวะ หลังจากโดนเขี่ยพรรคพลังประชารัฐก็ออกมาทวงสัญญาลูกผู้ชาย บอกว่าถูกหลอกให้โหวตนายก แล้วก็ไม่เอาเข้าร่วมรัฐบาล ทั้งที่วันนั้นพรรคพลังประชารัฐก็โหวตให้กับแพทองธารถึง39เสียงเขามีอยู่40เสียงมีพลเอกประวิตรคนเดียวที่แกโยกเยกมาไม่ไหว แบบนี้ เรียกว่าพรรคเพื่อไทยกันล่อน หรือไม่ก็ถึงขั้นตบัดสัตว์อันนี้คุณชัยวุฒิธรรมาคณานุสรณ์แกเป็นคนพูดเอาไว้ แม้เพื่อไทยเคลียร์ประวิตรแต่สายของธรรมนัสซึ่งอยู่ในพรรคพลังประชารัฐก็ยังได้ไปต่อในการร่วมรัฐบาลอะไรของมันวะ เคลียร์หัวหน้าพรรคแต่เอาเลขาธิการพรรค ซึ่งธรรมนัสเนี่ย มีสสอยู่ในมุ้งของเขาเนี่ยถึง 21 คนในสายพรรคพลังประชารัฐแล้วยังมีพรรคเล็กพรรคน้อยซึ่งไปรวบรวมไพร่พลเอามาสวามิภักดิ์ต่อบอสใหญ่ท่านทักษิณและที่ผ่านมาคุณธรรมนัสสนับสนุนพรรคเพื่อไทยมาโดยตลอด งานเนี่ยจึงได้โควต้ารัฐมนตรีทั้งว่าการและรัฐมนตรีช่วยถึง3เก้าอี้ แล้วพรรคเพื่อไทย ก็ไปจับมือกับพรรคประชาธิปัตย์ มวลชนเสื้อแดงที่สนับสนุนพรรคเพื่อไทย แล้วเป็นปฏิปักษ์กับพรรคประชาธิปัตย์ว่า หาว่าพรรคประชาธิปัตย์สวามิภักดิ์กับเผด็จการ แทนที่จะออกมาแบบว่าเฮ้ยไม่ได้นะ คือมวลชนเสื้อแดงที่อยู่ในสายการเมืองของคุณทักษิณนั่นแหละ คุณกอบแก้วพิกุลทองบอกว่า ตรงนี้พรรคประชาธิปัตย์คนที่เคยสลายการชุมนุมเขาไม่ได้อยู่ในพรรคแล้ว ตอนนี้เราก็สามารถร่วมกับเขาได้เพราะว่าเป็น พรรคการเมืองที่เขาผลิใบมีคนรุ่นใหม่เข้ามาบริหารงานแทน เดี๋ยว พวกคุณเนี่ยนะตอนหาเสียงกับประชาชนแม่งพูดอย่างหนึ่งทั้งเสื้อแดงทั้งประชาธิปัตย์ จะไม่ร่วมกันกับพรรคที่อุดมการณ์ตรงกันข้ามกันแต่ตอนที่มีหมายเชิญไปเชิญพรรคประชาธิปัตย์พรรคเพื่อไทยบอกว่าพรรคประชาธิปัตย์เป็นพรรคที่มีอุดมการณ์ตรงกัน นี่คือนักการเมืองที่น้ำเน่าอย่างสุดๆที่อยู่ในรัฐบาลชุดนี้เป็นประวัติศาสตร์เลยนะครับ ว่ามันเน่าแล้วก็เหม็นชึงอย่างรุนแรงสสฝ่ายประชาธิปัตย์เนี่ยมีอยู่25เสียง เป็นฝ่าย ที่ไปร่วมกับรัฐบาลทักษิณ21เสียงคือฝ่ายคุณเฉลิมไทยศรีอ่อน ส่วนฝ่ายที่อุดมการณ์ยังยึดมั่นอยู่ก็คือฝ่ายลุงชวน มีอยู่4คนบอกแล้วไงเป็นที่รู้กันว่า2พรรคเนี่ยเป็นคู่แค้นกันมานาน จนเกิดกีฬาสีขึ้นในประเทศไทยมีสีเหลือง ก็คือฝ่ายจงรักภักดีฝ่ายที่อยู่ข้างเผด็จการทหารแล้วก็ฝ่ายสีแดงบอกว่าเสรีประชาธิปไตยซึ่งถือหางโดยคุณทักษิณ ทีแรกก็ทำท่าจะดีตอนหลังๆโอ้โห ช่วยเหลือตัวเองแต่ทิ้งประชาชนตลอด ซึ่งคนเสื้อแดงก็เชื่อว่าคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอยู่เบื้องหลังในการสลายชุมนุมในปี 53 ตอนนี้คนเสื้อแดงที่สนับสนุนพรรคเพื่อไทยเคยมีมาก่อนตอนนั้นน่ะที่มีหัวใจเป็นเสรีประชาธิปไตยจริงๆเขาก็ได้ย้ายฝั่งไปอยู่ตรงฝั่ง สีส้มพรรคประชาชน ส่วนคนที่อยู่ในโอวาทของพรรคการเมืองเขาก็บอกว่าอ๋อพรรคเพื่อไทยอ่ะเขาอะสามารถจะคุมเกมได้เขาใช้งานพวกประชาธิปัตย์นี่แหละให้มันมาเป็นสสให้มันมาเป็นรัฐมนตรีสัก3 เดือนแล้วก็เขี่ยมันทิ้งให้พรรคมันแตกไอ้ยะ รู้แผนกันด้วยเว้ย และแล้ว เลขาของทั้งสองพรรค ของพรรคเพื่อไทยและก็ของพรรคประชาธิปัตย์ก็ออกมาแถลงร่วมกันว่าทั้งสองคู่เนี่ย จะจัดงานวิวาห์ดูดดื่มลัวลิ้นกันให้พันละวัน ตอนนี้มีแต่ความรักและความเข้าใจ และให้อภัยทิ้งความขัดแย้งเอาไว้ข้างหลัง คนเสื้อแดงบอก 99 ศพอ่ะเป็นมนุษย์นะครับ ส่วนเสื้อเหลืองเนี่ยบอกว่าตรากตำกันมาเนี่ยออกไปประท้วงครั้งแล้วครั้งเล่าเนี่ย ชีวิตที่ลำเค็ญน่ะก็เป็นชีวิตของมนุษย์นะครับ แล้ว พวกเขาก็บอกว่าเพื่อให้ประเทศไทยได้ไปต่อ จริงๆแล้วอ่ะเพื่อให้ทุกคนพวกคุณได้เข้าสู่อำนาจต่อ สถานการณ์ตอนนี้กับ 20 ปีที่แล้ว มันไม่เหมือนกัน ตอนนี้เราจูนกันได้และเดินไปด้วยกันคอเคลียร์กันได้ดูดดื่มหวานชื่น มึงหันมาดูประชาชนกันก่อนอิสระเน่า คุณสรวงศ์เทียนทองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยบอกว่าใครจะบอกว่าตบัดสัตว์ก็เอาที่สบายใจก็ใช่สิมึงห้ามใครไม่ได้แล้ว และเรามองกันที่ผลงาน และขอให้โอกาสกับนายก และครม.ชุดใหม่ ได้ทำงานเอาขอโอกาสกับประชาชนแล้วเคยให้โอกาสกับประชาชนหันไปดูบ้างไหมเขาเจ็บปวดบาดลึกกับความรู้สึกแค่ไหน อย่างไรก็ตามพรรคประชาธิปัตย์ก็มี4เสียงที่ไม่เห็นด้วยในการ ตั้งร่วมรัฐบาลครั้งนี้ก็คือลุงชวนลุงบัญญัติ คุณจุรินทร์และคุณสรรเพชรบุญญามณี พูดถึงพรรคการเมืองเพื่อไทยนี่แล้วจะต้อง มีกองเชียร์ของเขาก็คือตระกูลพวกนางแบกไอ้คุณแขกคำผกา พอพรรคเพื่อไทยและประชาธิปัตย์จับมือกันคนที่โดนทำมีมล้อก็คือ คุณแขกคำผกาเพราะพ่นน้ำลายเอาไว้เยอะ เมื่อปี 2563 คุณแขกได้เคยทวิตไว้ว่าถ้าพรรคเพื่อไทยไปจับมือกับพรรคประชาธิปัตย์พรรคมือเปื้อนเลือดเมื่อไหร่เราขาดกัน ซึ่งสุดท้ายคุณแขกก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ว่าการผิดคำพูดหรือไม่ได้ทำอย่างที่พูดมันเป็นเรื่องธรรมดา ที่โพสต์ครั้งนั้นมันเป็นความรู้สึกเมื่อปี 2563 แต่สำหรับความรู้สึกวันนี้คือถ้าพรรคเพื่อไทยจับมือกับพรรคส้มเมื่อไหร่เราขาดกันเดี๋ยวพอพรุ่งนี้มึงก็เปลี่ยนไปอีกได้เรื่อยๆคือพรรคเพื่อไทยเอาขี้ให้มึงแดกมึงก็คงแดกกัน คนเราเปลี่ยนใจกันได้ แฟนยังเปลี่ยนได้เรื่อยๆเลย บางคนบอกว่าถ้าเธอมีเมียน้อยเมื่อไหร่ ฉันเลิกกับเธอแน่ๆ แต่ถึงเวลาเมื่อจับได้ว่าผัวมีเมียน้อย ก็ยังไม่เลิก เอาตะกะมึงเอาไปให้สุดเลย คุณแขก เพราะยังหาผัวใหม่ที่ดีกว่านี้ไม่ได้ ถ้าทำทุกอย่างที่ลั่นวาจาไว้ กูก็คงตายไปตั้งนานแล้ว หรือไปอยู่เกาะที่ไหนสักแห่งบนโลกใบนี้ ไม่ได้มานั่งจัดรายการอยู่ตรงนี้ ไอ้บ้าเอ้ย แสดงว่าคนคนนี้พูดอะไรเนี่ย พวกเราทุกคนไม่ต้องเชื่อ เอาไอ้พวกจะบงจะแบกมึงอยากจะเชื่อเชื่อไป แม่งเอ้ยหาสัจจะวาจาอะไรไม่ได้ก็ไม่ต้องเป็นมนุษย์แล้ว แขกเลือกผลประโยชน์ของตัวเอง เหนือการรักษาสัจจะวาจาของตัวเอง ส่วนใครจะดิ้นใครจะอกแตกตาย เพราะเรื่องนี้ก็เรื่องของมึง ก็ช่วยไม่ได้จริงๆ เพราะแขกไม่สามารถรับความทุกข์ทางใจของคนอื่นได้ เอา เพื่อนๆ ฟัง ไม่รู้จะเรียกว่ามนุษย์หรือตัวอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันพูดออกมาได้ขนาดนี้ความคิดตรรกะได้แบบนี้สุดยอดจริงๆ สุดยอดความต่ำทราม แล้วนางก็ยังพูดต่อบอกว่า หากมีธรรมนัสก็ต้องมีประชาธิปัตย์มาค้านกัน มันเป็นเทคนิคเรียบง่ายเท่านั้นเอง คือคนในพรรคเพื่อไทยแล้วก็คนที่เชียร์พรรคเพื่อไทย จะไม่มีสติจะไม่มีหลักการอะไรกันเลย ก็สุดแท้แต่เราฝ่ายประชาชนเราจะต้องมีหลักการแล้วก็มีหัวใจในการที่จะตัดสินแล้วก็เชื่อพิจารณาทุกสิ่งทุกอย่าง ด้วยมันสมองแล้วก็ด้วยหลักการที่เรา เข้าใจแล้วก็มีพึงมีอยู่ แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวอันบันเทิงอลวน แล้วก็เป็นประวัติศาสตร์ที่ ร้ายลึกของประเทศไทยในขณะนี้มาแลกเปลี่ยนกันนะครับ แล้ว อย่าลืมนะครับ ช่วยกันแชร์คลิปนี้ออกไปให้เพื่อนๆและคนที่มีอุดมการณ์เดียวกันกับเราเนี่ยได้เห็นแล้วก็ได้รับรู้ได้มาแลกเปลี่ยนกัน แบบนี้ กด Like กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Hroyrang Studio แล้วเรามาชมไลฟ์สดกันทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ตอน 5:30 นนะครับ ทุกคอมเมนต์เนี่ยเราจะมาแลกเปลี่ยนกันพูดคุยกันอย่างสนุกสนาน สลัดเน่า